สาธุ สุขธรรมะสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็พาไปดูเนาะ พิธีการทำบุญฌาปนกิจศพ เคลื่อนศพสู่ป่าช้าของญาติโยมชาวบ้านเสลานาก๊อก บ้านขนุนตาหวัง นาก๊อกกลาง นาก๊อกตะวันออก และก็บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ ที่มีประเพณีการทำบุญอุทิศ ทำบุญศพเพื่อให้เกียรติผู้ตายและให้เป็นการแสดงความกตัญญู แล้วก็ตามประเพณีที่ประพฤติปฏิบัติกันมา ก็วันนี้ก็จะพาท่านไปดูไปชมนะ การเคลื่อนศพสู่ป่าช้าและพิธีการบำเพ็ญกุศลศพนะ ที่ป่าช้าวัดเสลานาก๊อก ซึ่งยังไม่มีเมรุนะ ก็ใช้การเผาแบบกองฟอนหรือเชิงตะกอนไปก่อนนะทุกท่าน สุดท้ายก็แห่ศพผู้วายชนม์มาสู่วัดสู่เชิงตะกอน เพื่อประกอบพิธีในการฌาปนสถาน เป็นลำดับต่อไปก็ขอให้พี่น้องก็มาร่วมไว้อาลัย ส่งร่างอันไร้วิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายของพ่อสุภาพ คำพา โอกาสนี้อย่างสุดอาลัย
Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena
Namo
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
បងប្អូនចាស់ទុំក្រមុំនាងណាយ តូចធំច្រុំខ្នាត មួយរួមអនុមោទនាទាន
สาธุ
Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti, sukhāvahā anāgate kāle. ម៉ែឪបងប្អូនពីលិចពីកើតជើងត្បូង រួមអនុមោទនាទាន
สาธุ
ถวายออก
หรือถวายเลย ยกถวายเลย สาธุ สาธุ
สถิตสถาพรในสัมปรายภพโลกสวรรค์เบื้องหน้าโน้นเทอญ คณะเจ้าภาพ คุณแม่สาด คำพา ลูกหลานญาติพี่น้อง และผู้นำหมู่บ้านขนุนตาหวัง นำโดยท่านผู้ใหญ่ยนต์ ไสสาร ร่วมกันตั้งศพบำเพ็ญกุศล ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมตั้งแต่คืนวันที่ 5 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 566 ถึงคืนวันที่ 10 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 20 นาฬิกาทุกคืน ครับ แรกเป็นพิธีการมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ พิธีการที่ 2 เป็นพิธีการทอดผ้าบังสุกุล พิธีการที่ 3 เป็นพิธีการอ่านประวัติผู้วายชนม์ พร้อมทั้งไว้อาลัยแด่ผู้วายชนม์ ครับ พิธีการทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะดำเนินการตามขั้นตอน ผู้ช่วยพิธีกรลำดับพิธีการในวันนี้ 1 นายสมพงษ์ บุญขาว 2 นายนันทวุฒิ คงราช
โอ้ สาธุ สาธุ
ครับ ต่อไปจะเป็นพิธีการมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ ท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ คณะเจ้าภาพได้มีกุศลจิตทำบุญอุทิศแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อสุภาพ คำพา ด้วยการมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้แก่หน่วยงานจำนวนแปดแห่งดังนี้ครับ เรียนเชิญ นายสำเริงคำสุข ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านขนุนตาหวังประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านผู้ใหญ่สำเริงคำสุข ผู้ใหญ่บ้านขนุนตาหวังได้ให้เกียรติเป็นผู้แทนกองทุนแม่ของแผ่นดินรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ขอขอบพระคุณครับ ครับต่อไปทุนที่สองมอบให้กับวัดเสลานาก๊อกเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณพ่อสุจุน ชัยชาญมัคคนายกวัดเสลานาก๊อกเป็นผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ขอขอบพระคุณครับครับต่อไปทุนที่สาม มอบเพื่อเป็นทุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้กับวัดคณา คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญ นายแสงจันทร์ธรรมสิงห์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญเป็นผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
สาธุสาธุ สาธุไอ้เมอ
ท่านเจ้าภาพขอขอบพระคุณนายแสงจันทร์ธรรมสิงห์
สาธุ
ตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญได้ให้เกียรติ
อ๋อท่านเจริญ อ๋อสาธุนี่ก็ญาติโยม
เป็นผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ขอขอบพระคุณครับ
พี่น้อง สาธุจ้ะ
ครับต่อไปทุนที่สี่
<laughs>
มอบเพื่อเป็นทุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้กับที่พักสงฆ์นิมิตพุทธนาก๊อก
สาธุ เยี่ยมเยี่ยมหน่อยเลย
ท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญ นายบุญชูคำมาศ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านนาก๊อกเป็นผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
มีรถกู้ชีพกู้ภัยมาด้วย บางขายโรตีด้วยตอนนี้
เอาป่ะท่าน
<laughs> ไม่เอา
ว่าหมอหมด
<laughs> หมดเวลาแล้วว่า
คุณนี้กินได้ 5 วันก็ไม่เสีย
เนี่ย มันก็ไม่เสียเดี๋ยวทำไว้ให้เยอะๆนะ
ได้
เดี๋ยวเก็บไว้แช่ตู้เย็นสัก 100
ได้ครับ เอา100 บาทป่ะ
100 บาท
ถ้าก็ธรรมดาครับ
ท่านเจ้าภาพขอขอบพระคุณ
ฮะ
ที่ไฟใช่ไหมครับ
นายบุญชูคำมาศตำแหน่งผู้ใหญ่
ที่แผ่นเนาะ
ซื้อแผ่น
บ้านบ้านนาก๊อก
100ใช่ไหม
ที่เป็นผู้แทน
ใช่ครับ
อ๋อ
รับมอบทุนสาธารณประโยชน์ให้กับที่พักสงฆ์นิมิตพุทธนาก๊อกขอขอบพระคุณครับ ครับต่อไป
แล้วก็บรรยากาศงานศพ
EP 5 มอบเพื่อเป็นทุน
ของ ที่บ้านขนุนตาหวังและก็มาฌาปนกิจ
ทำนุบำรุงสถานศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านนาก๊อก
ที่
ท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญ
วัดเสลานาก๊อกนะทุกท่าน
นางวิภาชวดพล
ใครเนี่ย
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษครูโรงเรียนบ้านนาก๊อก เป็นผู้แทนรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เปิดอะไรเอาอะไรลูก เอาน้ำมา นิชา <laughs> โอ้เอาน้ำสีเหลืองเลย ถึงไหม เอาให้ยาย